วันนี้สนุกไหมคะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เวนิส มาเล่นหิมะค่ะ
มาเล่นหิมะค่ะ
สนุกมากค่ะ Uno, due, via. Bella. Uno, due, via.
Aiuto!
Venite.
Ah!
เร็วเร็วเร็ว Non fa niente ค่ะ
Ah!
แป๊ว
Non è fatto divertente!
ลุกขึ้นลุกขึ้นเร็ว เก่งค่ะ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  ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้านของบ่าวขุนนะครับที่ บ่าวขุนอาศัยอยู่นะครับซึ่งหมู่บ้านของบ่าวขุนอยู่กับ บ้านบ่หลายหลังนะครับพี่น้องประมาณ 20-30 หลังนะครับ ซึ่งหมู่บ้านนี้สูงจาก ระดับน้ำทะเลประมาณ800 เมตรนะครับ นี่นะครับหมู่บ้านน้อยๆนะครับ บรรยากาศสวยงามครับหลังจากหิมะหยุดตกนะครับ ที่นี่แดดก็ เพิ่งได้เห็นแดดครับพี่น้องเพิ่งได้เห็นแดดครับผม นี่ก็บรรยากาศช่วงที่แดดออกนะครับหิมะนี่ก็สวยงามนะครับ ขึ้นมานี่ต้องใส่แว่นตานะครับเพราะว่าถ้างั้นมันจะแสงจะเข้าตานะครับ นี่นะครับแสงหิมะระยิบระยับเลยครับผม ข้างบนนี่ก็เป็นบ้านพี่สาวนะครับอีกคนหนึ่งซึ่งพี่ก็อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับบ้านหลังขาวๆนะครับผม สาวเมืองเกินร้อยเมืองร้อยเอ็ดครับในวันนี้ผมก็เอาบรรยากาศ หลังจากหิมะตกมาให้พี่น้องเมืองนะครับ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยสวยงามครับผม ข้างล่างตรงนั้นก็เป็น เมืองนะครับเป็นเมืองเป็นอำเภอนะครับซึ่งอยู่ข้างล่างพื้นราบนะครับ ซึ่งผมอยู่ข้างบนก็เป็นภูเขา ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับ ไปพุ่นก็ที่เห็นขาวๆก็เป็นหมอกนะครับสวยงามครับตามธรรมชาติเลยครับผม บรรยากาศนี่ เวนิสมันดึงลงไม่ดึงค่ะกราเซียมาเลย มันกับภาษาแหล่มากก็ได้กวนแน่จักหน่อยนะครับ เพิ่นจากเล่นบ๊อบ
Papà, dimenticato Bob.
ค่ะ ข้างบนนั่นเป็นภูเขาสูงนะเป็นป่าเห็ดผมเดียวนะครับ เห็ดปุดชีนี่หรือว่าเห็ดเพิงหวานนะครับข้างบนนะครับ ที่ช่วงหน้าฮ้อนผมไปเก็บมานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ปกคลุมไปด้วยหิมะครับผม
Papà, fai buco.
ค่ะไปยังมาจูบไป ที่มลูก หลังจากพาท่านผู้ชมขึ้นมาเมืองบรรยากาศสวยๆนะครับผม ซึ่งข้างบนนี่ก็สูงประมาณ จากบ้านก็ประมาณ200 เมตรนะครับ ตอนนี้ผมปฏิพาน้องเวนิสลงไปนะครับด้วย ยานพาหนะของเรานะครับเป็นบ๊อบครับผม ซึ่งที่ลงไปแบบว่ารวดเร็วมากครับผมเดี๋ยวมามองว่ามันจะเร็วขนาดไหนได้พี่น้อง
Dai, papà.
ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับเราก็จะลงไป กับยานพาหนะที่เร็วที่สุดในโลกนะครับซึ่งเป็นบ๊อบของเรานะครับ ไปแล้วครับ
Dai, papà! ไอ้ป้าป้าระวังชน ต้นไม้ Signore, troppo pesante questo.
แมว บัส เมดูซ่า
Fai come me. <laughs> Ah! Papà, no, vicino vieni. Papà.
Va bene così? Meno sale, meno sale.
Hai visto andare insieme, papà?
Sì. ด้วย เก่งค่ะ เบรกค่ะเบรกค่ะ เก่งค่ะ เก่งค่ะ brava ลูก Brava ค่ะเลี้ยวค่ะโอ้ che brava da venire brava visto brava ค่ะ
Volevo liscia!
Oplà, brava ค่ะ
Signore!
Come mai brava così amore?
Oh!
Ok, brava ลูก brava Ok, ok, frenare. เก่งค่ะ Brava. Aprite, vieni. Veloce, veloce, nessun problema.
Nessun problema! No!
Bravo anche te. Via, te, via. Ok. Brava ค่ะ Frenare, frena, frena, frena. เก่งค่ะ Non fa niente ค่ะสู้ค่ะ
Oh, signore!
Ah, signore, non fa niente ค่ะ
Di franco!
Franco ลูก ไม่ต้องทำมันเจ็บๆไปยังโม Che brava venite ไม่ต้องทำมันเจ็บๆไป
Guarda,
capito
guarda qua adesso.
Frena. เก่งค่ะ brava ลูก Bravissima.
No, così papà, tutti e due le mani.
Ok. Attento, via, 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 via. Oh. Oh. Signore. Dai. Bravo.
Io te via. Brava ค่ะ Come brava così amore? Bravissima.